มาเข้าครัวเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินกับแม่ปางเด้อค่ะเด้อเพื่อนๆค่ะ มาช่วยแม่ปางเฮ็ดค่ะ แม่บ้านทำลาบไก่งวงนะคะเพื่อนๆค่ะ เนื้อไก่งวงแม่บ้านก็เอามาฉีกๆหั่นเป็นประมาณนี้ค่ะ จะบ่สับค่ะ ก็ปรุงรสก็มีเครื่องข้าวคั่ว หอมเปรย์ น้ำปลา พริกป่น น้ำมะนาวเนี่ย ก็ปรุงรสตามใจชอบเด้อค่ะเด้อ แต่ละบ้านก็รสชาติบ่เหมือนกันเนาะค่ะ ใครชอบแบบไหนก็ปรุงเอาตามใจคนกิน ทอดกุนเชียงด้วยค่ะ มานี่อาหารเย็นง่ายๆค่ะ เครื่องปรุง <laughs> เครื่องปรุงก็นี่แหละค่ะ หัวหอมเปรย์ ปรุงพริกป่น ใส่ข้าวคั่ว ใส่น้ำปลา ใส่น้ำมะนาว ก็ชิมว่ารสชาติถูกใจถูกปากประมาณนี้แหละค่ะ โอ้ย อธิบายบ่ถูกเนาะค่ะ แม่บ้านก็บ่ได้มาสอนเฮ็ดกับข้าวเนาะ แม่บ้านแค่โชว์ว่าแม่บ้านก็ทำอาหารเย็นประมาณนี้แหละค่ะเพื่อนๆจ๋า ไม่ว่ากันเนาะเพื่อนๆที่รักจ๋า เอ้ย คักหลาย คักบ่ คุเลคุเลคุเลเข้ากันก็เป็นอันเรียบร้อยค่ะเพื่อนๆ ไม่ยุ่งไม่ยาก อาหารไทยเฮาเนาะ ถ้าหัดทำก็แซ่บเองค่ะ พุ่นน่ะ สองพ่อลูกก็เสียงเจ้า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  เนี่ย ลาบไก่งวงเรียบร้อยค่ะ กุนเชียง ผัก ข้าวสวยร้อนๆ สุกพอดีค่ะ ดูบรรยากาศนอกบ้าน หิมะกลายเป็นน้ำแข็งแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ ตามสนามหญ้าริมรั้วขาวโพลนประมาณเนี้ยล่ะค่ะ หน้าหนาว ว่าจั่งใดล่ะลูกสาวหล่า อยากไปเข้าห้องน้ำทำธุระนอกบ้านบ่ปะ โอ้ยเนาะ นี่แหละค่ะ เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานกะยุ่งยากไปอีกแบบ เลี้ยงหมาก็ต้องก็คอยเทคแคร์ดูแลเพิ่นเนาะ โอ้ย จะปล่อยทิ้งละเลยก็ไม่ได้ ก็รักเหมือนลูกเหมือนหลานนั่นแหละ หมาก็ได้ เกิดมาร่วมโลกอันเดียวกันละ แบ่งๆกัน Hurry up girl. Go, hurry up นะ นอกบ้านก็ได้ หนาวจ่อยๆ ลมวอยๆ คือเก่าค่ะ หน้าหนาวก็จะประมาณนี้แหละ เพื่อนๆที่รักค่ะ พาน้องหมาออกมาเดินจ้า เนี่ย น้องหมาของแม่บ้านนะคะ ก่อนจะออกไปส่งน้องณลินเรียนไวโอลิน แล้วก็จะไปซูเปอร์มาร์เก็ตเอเชียนค่ะ บ่ได้ซื้อมะละกอมาตำนานแล้ว อยากกินมะละกอว่าซั่น ณลินก็ได้ ช่วงนี้แม่บ้านบ่ค่อยได้ทำอาหารไทยเท่าไหร่ เพราะว่าแม่บ้านอยู่ในช่วงไดเอทโซเดียมค่ะ เพราะว่าโซเดียม หลายก็บ่ดี หมอเขาให้ลดโซเดียม High blood pressure high เนาะ มาก็ได้ปะได้เวลาส่งณลินเรียนไวโอลินแล้วก็ ไป Asian Market กับแม่ปางกันเลยจ้า ว่าจะได้มะละกอบ่บ่ได้ไปนานแล้วเนาะ กุกกี้ come on girl ระหว่างเดินทางไปโรงเรียนสอนไวโอลินของณลินนะคะ เพื่อนๆที่รักค่ะดูบรรยากาศสองข้างทาง ก็ยังมีหิมะหลงเหลืออยู่ค่ะ นี่ก็เป็นเมือง แดมเบรีนะคะ เพื่อนๆที่รักค่ะรัฐคอนเนติคัตค่ะขับรถมาก็ประมาณ 10 นาทีก็ถึงแล้วค่ะ หลังจากเนี่ยก็จะพาณลินไปซื้อมะละกอ ดูค่ะ อุ้ยสวยเนาะ ต้นไม้สลัดใบกิ่งก้านออกหมดดูคลาสสิกดีแม่บ้านว่าดูค่ะ แต่ละหลังคาเรือนก็ดู หนาวเย็นเนี่ย เป็นเมืองแดมเบรีถึงโรงเรียน จะถึงโรงเรียนแล้วค่ะ จะถึงโรงเรียนแล้วนะนาลิน สาวน้อยประจำบ้าน สามพ่อแม่ลูกถึงโรงเรียนสอนไวโอลินแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่ค่ะโรงเรียน
How about you? What?
You bring your phone?
What do you want me to? Oh, we have to wait that long. <laughs> Why do we have to wait 12 minutes? We could have done it 1:10.
I don't know how much traffic is gonna.
น้องณลินเข้าห้องไปเรียนไวโอลินแม่บ้านเห็นขบวนพาเหรด เชิดเขาขบวนพาเหรดคริสต์มาสค่ะ ช่วงนี้เป็นเดือนเนี่ยแหละค่ะ เดือนแห่งคริสต์มาสเนาะค่ะก็จะมี ขบวนพาเหรด ตามจุดต่างๆ ประมาณนี้อยู่นี่ก็เป็นเมืองแดมบรีค่ะ ของเชิด คล้ายๆปูรูค่ะคล้ายๆประเทศปูรูเนาะค่ะเนาะเนี่ย เป็นมีลา ด้วยตะกี้นะแม่นบ่โอ้ยสายตาก็ได้ สายตาแม่บ้านก็ได้ แม่บ้านเลยเก็บภาพบรรยากาศขบวนพาเหรดตอนกลางวันให้เพื่อนๆดูอยู่เมืองแดมเบรีค่ะ ระหว่างรอน้องณลินนะคะเนี่ยณลินเรียนไวโอลินก็ประมาณ ชั่วโมงหนึ่งค่ะ แม่บ้านก็นั่งรออยู่ออฟฟิศค่ะ เพราะว่าแม่บ้าน ติดรถมาด้วย เพราะแม่บ้านอยาก ไปซื้อมะละกอ น้องณลินบ่นอยากกินมะละกอส้มตำค่ะ เพราะว่าแม่บ้านบ่ได้ทำมะละกอนานแล้วประมาณ2 เดือนหรือ3 เดือนนี่แหละ เพราะว่าหมอเพิ่นให้แม่ปางลดโซเดียมค่ะ เพราะว่าแม่บ้าน เป็น ความดันสูง สูงเกินเขตค่ะ หมอก็เลยให้ลดพวกเกลือพวกหยังเนี่ยแม่บ้านก็เลยบ่ค่อยเฮ็ดอาหารไทยช่วงนี้ค่ะเพราะว่าอาหารไทยเราก็ใช้ซอสหลายอย่างเนาะค่ะ ทั้งซอสโอ้ย มีแต่ซอสเค็มๆค่ะยังว่าแหละเนาะอาหารไทยเนี่ยกระบวนพาเหรดสวยบ่คะ เรียบร้อยโอ้ย โอ้ yeah.
Can you bring this?
นาลินเรียบร้อยค่ะ ชั่วโมงหนึ่งเต็มแล้วค่ะสำหรับวันนี้ก็จะ ปะขึ้นรถเดินทางต่อไป Asian Market ค่ะ ขับรถไปก็10นาทีเนาะค่ะรวมๆทั้งหมดจากบ้านแม่บ้านมาถึง Asian Market ก็เป็น 15 นาทีนะคะขับรถมาโรงเรียนสอนไวโอลินก็10นาทีค่ะ บวกไปอีก 5 นาทีก็เป็น 15 นาทีพอดีค่ะก็ถึงค่ะ ทุกอย่างซูเปอร์มาร์เก็ตแถวๆบ้านที่แม่บ้านอยู่นี่บ่ไกลนะคะ จะกินอาหารไทยนี่ขับรถออกมาแป๊บเดียวก็ได้กินแล้วค่ะ เพราะว่า อยู่ใน ติดกับ ซูเปอร์มาร์เก็ต Asian ตั้งหลายสาขาเนาะค่ะ โอ้ยเนี่ยระหว่างทางค่ะ ระหว่างทางรถเยอะมากมาก ถึง Asian Market แล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ
I don't know where it went. Remote capabilities for these outside lights.
นี่เลยค่ะ Atlantic Market ที่แม่บ้านมาช็อปประจำ เดินเข้ามาในร้านก็จับ จ้องมะละกอเลยทีเดียวค่ะวันนี้มะละกอลูกบ่ค่อยสวยค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่แต่ลูกบ่ค่อยงามก็ยังว่าแหละอยากกินเนาะก็ต้องเอาค่ะ จะเอาสดๆคือบ้านเฮาก็บ่มีแหละ เดี๋ยวแม่บ้านจะซื้อแหนมจากดุนน่ะ แล้วก็จะซื้อ กุนเชียง แล้วก็จะไปหาซื้อน้ำปลาร้าไปตุนไว้ มะขาม
How did your jeans pass
ได้ของแล้วก็กลับบ้านกันค่ะ
me? Yeah, but how did the jeans get to the mom?
เดินต้องระวังค่ะ ทางเป็นน้ำแข็ง ทางเป็นน้ำแข็งดู เอาของเข้าท้ายรถแล้วก็ก้าวขาเดินทางกลับบ้านกันค่ะเพื่อนๆค่ะ ระหว่างทางแม่บ้านเก็บภาพบรรยากาศ ดู อ้าว Uncle Sam เจอกันที่บ้านจ้าเพื่อนๆจ้า มาถึงบ้านเรียบร้อยค่ะเพื่อนๆค่ะ ไปทั้งวันเลยวันนี้ ก็ได้มะละกอมาสมใจอยากแล้วน้องณลินเอามาลูกเดียวค่ะ ลูกบ่ค่อยสวยค่ะ ได้ผักมาทำลาบไก่งวง แล้วก็ได้ตะไคร้มาทำต้มยำ แล้วก็แม่บ้านได้นี่มาค่ะ ได้แหนม แล้วก็ได้ซอสซิดกุนเชียงเนาะค่ะ แล้วก็ได้น้องณลินได้มาม่าเผ็ดมา แล้วก็น้ำมะพร้าวณลินได้แม่บ้านได้หน่อไม้ แล้วก็ได้น้ำปลา น้ำปลาร้า น้ำปลาร้า ซอสหอยนางรม แล้วก็เนี่ยอย่างละ2ขวดเนาะค่ะเนาะได้มาอย่างละ2ขวดแจ่มเลยณลินแจ่มเลยณลินได้กินมะละกอสมใจ มาถึงบ้านเรียบร้อยค่ะเพื่อนๆคะดูที่ได้มาค่ะ วันนี้ภูมิใจได้กินส้มตำแล้วค่ะ ผ่านไปค่ะ Asian Market ก็อยู่บ่ไกลนะคะเพื่อนๆแต่บ่ไปค่ะเพราะว่าช่วงนี้แม่บ้านลดโซเดียมเนาะค่ะหมอเขาให้ลดโซเดียมค่ะ น้ำปลาร้าโซเดียม low sodium พุ่นนะ คักบ่ น้ำณลินซื้อมาก็บ่ค่อยได้กิน ครั้งแรกที่แม่บ้านไปเจอน้ำปลา น้ำปลาร้า พุ่นนะ low sodium พุ่นนะ น้องหมาเหงาหงอยเลยวันนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆที่รักค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ ไปแล้วน้องหมากุ๊กกี้แม่กับพี่สาวบ่อยู่บ้านทั้งวันเนาะวันนี้ไปแล้วค่ะของเล่นใหม่เนี่ย